BYD Atto 3 นะครับถือได้ว่าเป็นรถไฟฟ้ารุ่นบุกเบิกที่เป็นแพลตฟอร์มรถไฟฟ้าอย่างแท้จริงนะครับณเวลานั้นนะถ้าใครยังจำได้ นอกจากนี้ครับยังถือได้ว่าเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องมายาวนานนะปัจจุบันนะครับ BYD Atto 3 ถือได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของความคุ้มค่าเงินเลยก็ว่าได้นะครับเมื่อเจอกับ JAECOO 5 ที่กล้าพูดได้เลยว่าคุ้มค่าเงินกว่าแน่ๆนะครับ แล้วแบบนี้ BYD Atto 3 จะทำยังไง จะเอาอะไรมาสู้หรือจะลดราคาอีกไหม ไปติดตามกันใน เทียบแบบไวๆ BYD Atto 3 ปะทะ JAECOO 5 เรามาดูที่อย่างแรกเลยนะครับ เรื่องของ model year นะสำหรับ BYD Atto 3 นะครับ จริงๆแล้วก็เป็น model year ในช่วงเดือนมกราคมปี 2022 นู่นเลยนะครับ เป็นรุ่นที่ผลิตไทยนะที่ขายอยู่ในปัจจุบันที่บ้านเรานะครับ ส่วน JAECOO 5 นะครับ เป็น model year ในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2025 นี่เองนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นรุ่นที่ CBU นะครับนำเข้ามาขายทั้งคันผลิตจากประเทศจีนก่อนนะสรุปคร่าวๆคือเรื่องของความสดใหม่ของโมเดลเนี่ยถือได้ว่า JAECOO 5 สดใหม่กว่าราวๆ 3 ปีครึ่งเลยนะครับ อย่างที่2นะครับพามาดูเรื่องของขนาดมิติตัวถังนะครับ BYD Atto 3 เนี่ยยาว 4.45 เมตร กว้าง 1.87 สูง 1.65 ฐานล้อเนี่ยยาว 2.72 เมตร Ground Clearance นะครับอยู่ที่ 17.5 เซนติเมตรนะ ส่วน JAECOO 5 นะครับสั้นกว่าเล็กน้อยนะครับ 4.38 กว้างเนี่ย 1.86 สูง 1.65 ฐานล้อยาว 2.62 นะครับ Ground Clearance ก็ใกล้เคียงกันนะครับอยู่ที่ 17.4 เซนติเมตร อย่างที่ 3 นะครับมาดูในเรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนนะครับ BYD Atto 3 เนี่ยใช้มอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้าขนาด 150 กิโลวัตต์นะ ส่วนแรงม้านะครับอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิด 310 นิวตันเมตร อัตราเร่ง0 ถึง 100นะครับอยู่ที่ 7.3 วินาที top speed 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน JAECOO 5 นะครับขับเคลื่อนล้อหน้าเช่นเดียวกันนะครับขนาด 155 กิโลวัตต์มอเตอร์นะครับแรงบิด 288 นิวตันเมตร0 ถึง 100นะครับอยู่ที่ 7.7 วินาที ในขณะที่ top speed 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเรื่องของขุมพลังถือได้ว่าสูสีนะครับเหมือนสุดท้ายแล้วเนี่ย BYD Atto 3 จะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับ จริงๆแล้วถ้าดูแค่สเปคเนี่ยเหมือน JAECOO 5 จะดูดีกว่า แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นตัวรถทรงกล่องครับอาจจะมีเรื่องของสัมประสิทธิ์ความเสียดทานแรงต้านอากาศอะไรประมาณนี้นะครับคือรถมันต้านลม ก็เลยอาจจะทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยผลของการขับเคลื่อนออกมาที่เป็นตัวเลขนะครับถือได้ว่า Atto 3 น่าจะดูดีกว่านิดนึงนะครับในเรื่องของอัตราเร่ง อย่างถัดมานะครับเป็นเรื่องของช่วงล่างและแพลตฟอร์มนะครับ BYD Atto 3 เนี่ยช่วงล่างด้านหน้าให้มาเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับด้านหลังเป็น Multi Link เช่นเดียวกันนะครับเหมือนกันกับ JAECOO 5 เลยนะครับ MacPherson Strut ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็น Multi Link ส่วนแพลตฟอร์มนะครับ BYD Atto 3 เนี่ยใช้ BYD e-Platform 3.0 นะครับก็ถือได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มของรถไฟฟ้าโดยเฉพาะนะส่วน JAECOO 5 เนี่ยใช้แพลตฟอร์ม T1X Platform ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มเก่านะครับที่พัฒนามาจากแพลตฟอร์มรถน้ำมันนั่นแหละนะครับในช่วงปี 2018-2019 นะครับในเรื่องของช่วงล่างถือได้ว่าสูสีนะครับเรื่องของการขับขี่ก็อาจจะขึ้นอยู่กับการปรับจูนของแต่ละแบรนด์นั่นเองนะครับส่วนเรื่องของแพลตฟอร์มเนี่ย BYD Atto 3 ดูดีกว่านะครับด้วยความที่เป็นแพลตฟอร์มของรถไฟฟ้าโดยเฉพาะถัดมาเป็นในเรื่องของระบบช่วยขับอัจฉริยะนะครับพวกระบบ ADAS นั่นเองนะครับซึ่งทั้ง 2 รุ่นเนี่ยนะครับในรุ่นที่เป็นตัวท็อปเนี่ยให้มาจัดเต็มทั้งคู่เลยนะครับในเลเวลที่ใกล้เคียงกันเลยก็อาจจะแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถกดหยุดดูได้เลยนะครับเหมือนเช่นเคยถัดมาเป็นเรื่องของการชาร์จไฟนะครับเริ่มต้นกันที่ BYD Atto 3 เนี่ยรองรับการชาร์จแบบ AC นะครับชาร์จช้าไฟบ้านนะอยู่ที่สูงสุด 7 กิโลวัตต์นะครับชาร์จ0ถึง 100% ภายใน 8 ชั่วโมงครึ่งส่วนไฟ DC นะครับ80 กิโลวัตต์นะครับชาร์จ 30-80% เนี่ยภายในราวๆ 30 นาทีนะครับมาทางด้าน JAECOO 5 นะครับ AC เนี่ยรองรับสูงกว่านะครับ11 กิโลวัตต์เลยนะครับชาร์จ0ถึง 100% เนี่ยภายใน 5 ชั่วโมงครึ่งนะส่วน DC เนี่ยรองรับการชาร์จเท่ากันเลยนะครับ80 กิโลวัตต์ก็ 30-80% เนี่ยก็ภายใน 30 นาทีนะครับในเรื่องของการชาร์จไฟเนี่ยถือได้ว่าสูสีนะครับเจ้า JAECOO 5 อาจจะได้เปรียบในเรื่องของการชาร์จ AC นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชาร์จไฟบ้านเป็นหลักก็จะได้เปรียบในเรื่องนี้นะครับถัดมาเป็นเรื่องของความสามารถในการบรรทุกสัมภาระนะครับ BYD Atto 3 เนี่ยมีแค่ trunk นะจุได้ขนาด 440 ลิตร ส่วน JAECOO 5 เนี่ยด้านหน้ามี frunk มาให้ด้วยนะครับจุได้ 35 ลิตร ส่วนด้านหลังเนี่ย trunk จุได้มากกว่านะครับอยู่ที่ 480 ลิตร ถือได้ว่าในเรื่องของการบรรทุกสัมภาระเนี่ย JAECOO 5 ชนะไปถัดมาเป็นเทียบในเรื่องของฟังก์ชันเด่นๆ ออปชันเด่นๆกันบ้างนะครับ จริงๆทั้งคู่เนี่ยเป็นรุ่นท็อปเหมือนกันถือได้ว่าให้มาแบบสูสีกันเลยนะครับ อาจจะมี detail แตกต่างกันเพียงเล็กน้อยนะครับ ใครที่สนใจในรายละเอียดสามารถกดหยุดดูได้นะครับ ส่วนตัวแอดมินเนี่ยมองว่าเหมือน JAECOO 5 จะคมกว่าเล็กน้อยนะครับในบางฟังก์ชันบางออปชันนะ ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของ JAECOO 5 เนี่ยเขาจะให้หลังคากระจกแบบ panoramic มานะครับเต็มๆบานเลยนะครับกระจกประตูเป็นแบบ 2 ชั้นนะครับเป็น acoustic glass กล้องมองรอบคันเนี่ยเป็น 540 องศาเป็นต้นนะครับก็ในเรื่องของออปชันเนี่ยผมมองว่า JAECOO 5 เนี่ยแอบคมกว่าเล็กน้อยนะครับคมกว่านิดนึงด้วยความที่เขาเป็นโมเดลที่สดใหม่กว่านั่นเองนะครับ ถัดมาดูในเรื่องของขนาดแบตเตอรี่และระยะทางวิ่ง BYD Atto 3 ตัว X10 นะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบ LFP Blade Battery มีขนาดความจุเนี่ยอยู่ที่ 60.5 กิโลวัตต์อาวนะครับ วิ่งได้ 480 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ส่วน JAECOO 5 นะครับ เป็นแบต LFP เช่นเดียวกัน อยู่ที่ขนาดใกล้เคียงกันนะครับ 58.9 กิโลวัตต์อาววิ่งได้น้อยกว่านะครับ อยู่ที่ 461 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่และระยะทางในการวิ่งเนี่ยถือได้ว่า BYD Atto 3 ทำได้ดีกว่านะครับก็จริงๆมันควรจะวิ่งใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของความต้านลมของทรงของตัวรถนะครับ อาจจะทำให้ตัว JAECOO 5 เนี่ยสุดท้ายแล้ววิ่งได้น้อยกว่านั่นเอง อย่างถัดมานะครับไปดูในเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคาและโอกาสที่จะดอยในอนาคตนะตอนนี้นะครับ BYD Atto 3 เนี่ยรุ่น X10 นะครับราคาอยู่ที่ 799,900 บาทนะครับส่วน JAECOO 5 ก็ 599,900 บาท พูดง่ายๆคือต่างกันอยู่ที่ 200,000 นะครับ ถ้ามองในเรื่องของโอกาสที่จะดอยหรือว่ามีการปรับราคาลงมาเนี่ยผมมองว่า JAECOO 5 เลิกคิดได้เลยนะครับ น่าจะคงราคานี้ไปแบบยาวๆเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของ BYD Atto 3 เนี่ยผมมองว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ปรับราคานะครับ แต่ถ้าภายในปลายปีนี้ในช่วงงาน Thailand Motor Expo เนี่ยผมว่ามีความเป็นไปได้ที่อาจจะสู้ด้วยราคานะครับ อาจจะเป็นการปรับราคาในเรื่องของการล้างสต็อกรุ่นปัจจุบันก่อนที่ Minor Change จะเข้ามาแทนนั่นเองนะครับ ก็อาจจะมี 50,000 ถึง 100,000นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เป็นแค่การคาดการณ์นะ มาต่อกันอีกนิดนึงนะครับในเรื่องของการทดสอบการชนนะครับสำหรับ BYD Atto 3 เนี่ยก็ได้ Euro NCAP ในระดับ 5 ดาวนะครับตั้งแต่ปี 2022 แล้วนะครับ ส่วน JAECOO 5 เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้ผ่านมาตรฐาน Euro NCAP นะครับ เพราะว่ามันเพิ่งเป็นโมเดลใหม่ผมว่าน่าจะส่งไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ พวกโมเดลที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องของเขานะครับที่ใช้แพลตฟอร์มเดียวกันอย่าง OMODA C5 หรือว่า JAECOO J7 เนี่ยก็ได้ผ่านมาตรฐาน Euro NCAP ในระดับ 5 ดาวนั่นเองนะครับ ในเรื่องของมาตรฐานการชนถือได้ว่า BYD Atto 3 คมกว่านิดนึงครับด้วยความที่มาก่อนแล้วก็ผ่านมาตรฐานไปแล้ว ถัดมาดูในเรื่องของแบรนด์แล้วก็การลงทุนในประเทศไทยกันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่ BYD เนี่ยเบื้องต้นคือตั้งโรงงานแล้วก็เริ่มผลิตไปแล้วนะครับที่จังหวัดระยองนั่นเองนะครับนิคม WHA นะเนื้อที่ของโรงงานเนี่ยอยู่ที่ราวๆ600 ไร่นะครับเงินลงทุนนะครับอยู่ที่ประมาณ 35,000 ล้านบาทกำลังการผลิตที่เขาสามารถทำได้สูงสุดนะครับเขาเคลมไว้ว่าอยู่ที่ 150,000 คันต่อปี ส่วน Chery นะครับก็คือเป็นบริษัทแม่ของ JAECOO 5 นั่นเองนะครับตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยตั้งโรงงานแล้วที่จังหวัดระยองเช่นเดียวกันนะครับอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละนะครับเนื้อที่อยู่ที่ 104 ไร่เท่านั้นนะครับเล็กมากนะครับเมื่อเทียบกับ BYD นะงบลงทุนก็ต่างกันพอสมควรนะครับอยู่ที่ 5,000 ล้านบาทนะครับและกำลังการผลิตเนี่ยเคลมไว้ว่าสามารถทำได้อยู่ที่ 80,000 คันต่อปีนะครับก็ในเรื่องของแบรนด์แล้วก็การลงทุนในประเทศไทยเนี่ยถือได้ว่า BYD ชนะขาดเลย จริงๆสเกลของ Chery น่าจะใกล้เคียงกันกับพวก GAC Aion ครับประมาณนั้นเลย สุดท้ายมาดูแอดมินคอมเมนต์บ้างนะครับ ถ้ามองในเรื่องของดีไซน์เนี่ยก็คือเป็นคนละแบบเลยนะครับ ในเรื่องของสมรรถนะของตัวรถนะครับถือได้ว่าสูสีออปชั่นสูสี ส่วนแพลตฟอร์มเนี่ยแอดให้ BYD Atto 3 นะครับดูดีกว่าประมาณนึงนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยก็แน่นอนว่า BYD Atto 3 เนี่ยเขาผ่าน Euro NCAP 5 ดาวไปแล้วนะครับทั้งนี้นั้นเนี่ยก็เชื่อว่า JAECOO 5 น่าจะเจริญรอยตามรุ่นพี่รุ่นน้องเขานะครับที่สามารถผ่านมาตรฐาน Euro NCAP ได้นะครับในเรื่องของระดับ 5 ดาวนะการชนส่วน JAECOO 5 นะครับก็จะได้เด่นในเรื่องของความสดใหม่ของโมเดลนะครับ และที่สำคัญคือเขามีราคาถูกกว่า BYD Atto 3 ถึง 200,000 บาทนะครับแอดว่า อย่างหลังนี่คือสำคัญเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของแบรนด์ก็ถือได้ว่า BYD คมกว่าอยู่แล้วนะครับ ทั้งในเวทีประเทศจีนครับ ในเวทีโลกรวมไปถึงในประเทศไทยด้วยนะครับ ก็มารอติดตามกันอีกทีนึงครับว่ายาวๆแล้วเนี่ยแบรนด์ไหนจะเด่นกว่ากันนะครับ ระหว่าง Chery แล้วก็ BYD นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดจาก GT Family XEV คลิปนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ชาวช่องจะเลือกรุ่นไหนและเพราะอะไรนะครับ ถ้าใครเลือกได้แล้วยังไง อย่าลืมแสดงความคิดเห็น คอมเมนต์มาคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ หากชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคอนเทนต์ถัดไปนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ